หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เฮ้ยอย่าไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยพ่ออืม
ไม่กิฟไม่กิฟไม่กิฟเป็นไร
พ่อ
ฝันร้ายเหรอ
เมื่อกี้อะ
ฮะ
แม่ฝัน
ฝันร้ายเหรอ
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ย ใช่เปล่าเฮ้ยไม่กิฟเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงหมอนอันนั้นน่ะไม่กิฟลองดูสิ
เฮ้ยใช่
นั่นไงใช่อันนี้เปล่า
อันนี้
เฮ้ย มันตามเรามาเหรอเนี่ย ไม่กิฟพ่อขอโทษ พ่อเป็นต้นเหตุเองแหละที่ทำให้มือผีตามมาที่บ้านของเรา ก็เมื่อวานน่ะพ่อแบงค์เข้าไปในถ้ำ แล้วก็ไปพูดท้าทายบอกว่าถ้าผีมีจริงก็ออกมาสิ ผีมีจริงก็ตามมาสิอะไรแบบเนี้ย แล้วตอนนี้ก็ตามมาที่บ้านเราแล้วว่า แต่เดี๋ยวนะน้องๆที่ดูอยู่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะคลิปนี้เป็นละครสั้นเป็นเพียงการแสดงเท่านั้นไม่มีผีจริงๆในคลิปเลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าผีไม่มีจริงแต่แต่ พ่อแบงค์กับแม่กิฟอะก็ต้องทำภารกิจนะเอามือผีอันเนี้ยเข้าไปคืนในถ้ำที่เดิม ฮะแม่กิฟถึงแล้วนั่นไง ถ้ำผีสิงเราจะต้องทำภารกิจเอามือผีอันนี้ไปวางไว้ที่จุดเดิมของเขาไปเข้าไปเลยแม่กิฟเข้าไปเลยครับ ไป ตอนนี้นะครับเรากำลังเข้ามาในถ้ำแล้วนะครับ โอ้ในถ้ำอันนี้เป็นเหมือนเขาวงกตด้วยนะครับนี่ ไม่เป็นไรแม่กิฟเรามีเพื่อนไปถ้าเรามีเพื่อนเพื่อนไปเราก็ไปเลยดีกว่าไม่ต้องกลัว
เราต้องทำภารกิจให้สำเร็จ
ใช่
บรรยากาศเริ่มได้แล้วอะ
ใช่เริ่มมืดแล้วแม่กิฟ
แค่เข้ามาก็ขนลุกแล้วพ่อ
ใช่เรา
ดูดิบรรยากาศรอบๆอะ
นี่นี่แม่กิฟดูนี่ เห็นไหม นี่นี่แม่กิฟ
โอ้ย โครงกระดูกเต็มไปหมดเลยอะพ่อ
ใช่เป็นโครงกระดูกของ ของคนหรือเปล่าน่าจะของคนนะ
คนที่เข้ามาในนี้แล้วออกไม่ได้หรือเปล่าพ่อ
ฮะไปเถอะแม่กิฟไปเร็ว ตอนนี้นะครับแม่กิฟเริ่มเริ่มกลัวจริงๆแล้วแต่ว่าเราก็ต้อง
เฮ้ยอันนั้นอะไรอะอันนั้นขยับไหมอะ
ฮะเจออีกแล้วเหรอ ค่อยๆไปแม่กิฟเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วมาเถอะมาเถอะจับมือพ่อ จับมือเร็ว
พ่อจับไม่ถูก
เร็วมาปึ๊บ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอ้อันเนี้ย
อันนี้ อันนี้อันนี้
อันนี้ขยับไหม ไม่เป็นไรไม่กิฟโอ้ไม่กิฟเขาหัวโขกกงเลยใช่เปล่าดูสิมือเขาหายไปเปล่า
เฮ้ยเหมือนจะหายอะ
เฮ้ย
ไม่แต่มันไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ตรง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไหน น
ยาวอันนี้มือเล็ก
โอ้ไม่ใช่มือนี้นะมือไม่เหมือนกันเราไปอีกที่นึงไม่กิ๊บ
ไปแล้วไป
มือของใครเนี่ยเราหาไม่เจออะ
พ่อรีบคืนเถอะแม่ว่านะ
โอเคไม่กิ๊บตอนนี้พ่อแบงค์เปิดแฟลชแล้วนี่เดี๋ยวจะได้ไม่มืดไงสว่างเลยเห็นไหม
เฮ้ยพ่อมีข้างบนน่ะ
โอ้ยมีข้างบนเหรอ โอ้จริงๆด้วย
เขาบอกว่าระวังชนนะเขาจะร่วงลงมาไหมอะ
ฮะไม่กิ๊บไม่กิ๊บค่อยๆมาค่อยๆก้มมา
พ่อแบงค์แม่ผมไม่เห็น
เห็นไหมมองเห็นไหม มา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 
เฮ้ยกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเออไฟไฟสว่างไฟสว่างไม่ต้องตกใจ ไฟสว่างเฉยๆนี่ไงไม่กิ๊บใช่เปล่า
เฮ้ย
ตรงนี้มีมือเต็มเลย
ไม่ได้แม่ปักไว้สักอันนึงก็ได้ให้เขาอยู่ด้วยกัน
อันนี้เปล่าอันนี้หรือเปล่า ได้ไหม ปึ๊บ
พ่อมันไม่ได้
เฮ้ยหรือว่าตรงนี้อ่ะไม่กิ๊บ
เอาคืนไปเถอะแม่ว่า
ไว้ตรงนี้เลยเหรอ
อืมจะได้รีบออก
อุ้ย
เฮ้ย
ล่วงอ่ะไม่กิ๊บ ไม่น่าใช่แล้วอ่ะไม่ใช่
ใช่เหรอ เฮ้ยพ่ออันนี้จะร่วงลงมาหรือเปล่า
ไหนอันไหนไม่กิ๊บ
เนี่ยมันจะร่วงลงมาหรือเปล่า
อันนู้นเหรอไปค่อยๆไปไม่กิ๊บต้องก้มหัวเลย
แม่ไปเหรอ
ใช่ไม่กิ๊บก้มหัวเยอะ
เออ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 
ๆโอ้ไม่มีอะไรไม่กิ๊บเราผ่านมาได้ โอ้ตอนนี้เรามาถึงจุดทางโล่งแล้ว
เฮ้ยพ่อมันมีอันนี้อีกแล้ว
โอ้ เรามาถึงจุด เฮ้ยตัวไหนตัวไหน เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนเหมือนมือนี้มันโดนมันตีพ่อแบงค์เลยอ่ะ
อ๋อ โอ้มันตกใจพ่อ
เออเมื่อกี้ตรงนี้ก็มีอ่ะใช่อันนี้หรือเปล่าอันนี้แขนขาดอ่ะ
ไม่นะ
ไหนขอดูหน่อยใช่อันนี้ไหม โหไม่น่าใช่นะ ไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้ต้องไปอีกที่หนึ่ง
พ่อแบงค์
อ๋อไม่กิฟกลัวกลัวตัวนี้เหรอ อ๋อไม่กิฟกลัวตัวนี้
ป่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่กิฟ ไม่ต้องกลัว
พ่อ มันจะปุ๊บปั๊บเลย
ไม่ต้องกลัวไม่กิฟมา ไม่กิฟมาได้ เห็นไหมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เมื่อกี้นี่เมื่อกี้ผีตนนี้นะครับร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวพ่อดูมือก่อน
อันนี้เขาเป็นมือกระดูกพ่อ
อ๋อนี่เป็นมือกระดูกไม่ใช่เนาะ เราไปจุดต่อไปกัน
ไม่ช่วยแล้ว
โหไม่กิฟพ่อแบงค์จำได้แล้ว ถ้าเราไปทางนี้อีกนิดนึงก็ถึงแล้วตรงนี้เหมือนมีรูปปั้นนะตัวหน้าใหญ่มากเลยอ่ะไม่กิฟใกล้จะถึงแล้วจริงๆด้วย นี่มือผีอ่ะตามเรามาจากจากโซนนี้แหละ
ใช่หรอ
ถ้าเราเดินไปอีกนิดนึงเราจะเจอแล้วไม่กิฟ
ก็ไปดิรออะไรล่ะพ่อ
ไปไป นี่ใช่อันนี้เปล่าผีกองกอยหรือเปล่าไม่กิฟ ผีจีน
พ่อเขามีครบมืออ่ะ
อ๋อไม่ใช่ผีจีน
มีหรอกไม่ว่า
อันนี้ผีมัมมี่ไม่กิฟ ใช่เปล่า
มันมีไม่น่านะพ่อเขาพังมันต้องมีค่าดิ
อ๋อไม่ใช่ผีมัมมี่ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เป็นผีเด็กอะไม่กิฟ
โอ้ยพ่อน่ากลัวนี่เราได้
ฮะ
ไม่ได้พอได้เลยพ่ออันนี้พอได้อ่ะ
ตรงนี้เขาไม่เขย่าเมื่อกี้ ฮะ เฮ้ยเมื่อกี้เด็กคนนี้เขย่ากรงด้วย ไปดีกว่าเมื่อกี้ โห ผีรถเข็นน่ะเมื่อกี้ เขาขยับรถเข็นด้วย
เฮ้ยพ่อ
เฮ้ยใช่เปล่านู่นไงขาเขา
เฮ้ยแต่แขนเขาโค้งนะพ่อไม่ใช่
อ้าวแขนเขายังอยู่เลย
โอ๊ยแม่อยากเจอแล้วพ่อไปไปเร็วเร็ว
อันนี้หรือเปล่า
แม่ไม่กล้า
อันนี้หรือเปล่าเมื่อกี้
แม่ก้าวขาไม่ออก พ่อใช่พ่อ
ใช่เปล่า
พ่อแม่เจอแล้ว
จริงเหรอ
จริงๆนี่
ไหน เฮ้ยนี่ไง นี่ไงเมื่อกี้ตรงนี้แหละ
ใช่ใช่
ที่ตามเรามาเพราะว่าที่เรามาครั้งที่แล้วอ่ะมันจะมีมือที่อยู่ตรงนี้ โอ้โหเราเจอแล้ว
คืนเขาไปเถอะเราจะได้รีบกลับ
ใช่เราวางไว้ตรงนี้เนาะแล้วเราก็กลับกันเลยโอเคโอเค ต้องล็อกไว้ให้ดี
พอดีเลยอ่ะพ่อ
ใช่ต้องล็อกไว้ด้วยอึ๊บ แน่นแล้วไม่กิฟ โหตรงนี้เลยใช่เลยเนาะไม่กิฟเนาะ
ใช่ใช่
ตอนนี้เราคืนเราทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็กำลังจะหาทางออกจากถ้ำแห่งนี้ไปเถอะไม่กิฟ โอ้ยไม่กิฟเราจะได้ทางออกแล้วนี่ไงไม่กิฟจะถึงทางออกแล้วไป
แม่ว่าตรงนี้เป็นทางออกแล้วนะ
เราจะถึงทางออกแล้วนะครับ
ใช่
ใช่ไหมเย้ไม่กิฟเราเจอทางออกแล้ว เย้ไม่กิฟ เราออกมาได้แล้วเราทำภารกิจเสร็จแล้ว โหต่อไปนี้ไม่กิฟจะได้ไม่ต้องฝันร้ายอีกแล้วโอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Blink Bright ด้วยนะบ๊ายบาย